เรื่องโคลงโลกนิติ สวัสดีค่ะ น้องๆ คงเคยเรียนรู้เรื่องของวรรณกรรมไทยมาบ้างแล้วใช่ไหมคะ วรรณกรรมไทยในแต่ละเรื่องย่อมมีคุณค่าในด้านต่างๆ แตกต่างกันไป แต่จุดมุ่งหมายของผู้แต่งย่อมเป็นไปในทิศทางเดียวกัน คือต้องการสอนให้ทุกคนเป็นคนดี ประพฤติตนให้เหมาะสมกับจารีตประเพณีและในบทเรียนนี้พี่ขนมตาลจะพาน้องๆไปเรียนรู้เรื่องโคลงโลกนิติ ซึ่งแน่นอนว่าโคลงบทนี้ได้สอดแทรกคำสอนไว้มากมายเช่นเดียวกัน อย่ารอช้าค่ะ ไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ โคลงโลกนิติ อ่านว่า โคลงโลกนิติ หมายถึง ระเบียบแบบแผนแห่งโลกหรือแนวทางในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ โคลงโลกนิติมาจากโลกนีติ ซึ่งเป็นคัมภีร์คำสอนของอินเดียโบราณ คำว่านีติ แปลว่า แนวทางในการดำเนินชีวิต คำว่าโลก หมายถึง ชาวโลก หรือมนุษย์ ดังนั้นคัมภีร์โลกนิติ หมายถึงหนังสือคำสอนที่เป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตของมนุษย์ ผู้ชำระโคลงโลกนิติคือ สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาเดชาดิศร ทรงมีพระนามเดิมว่าพระองค์เจ้าชายมั่ง เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศล่านภาลัยกับเจ้าจอมมารดานิ่ม ประสูติเมื่อวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบหก ทรงเป็นต้นราชสกุลเดชาติวงศ์ ที่มาของเรื่อง พระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สามโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ปฏิสังขรณ์วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม พระองค์โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมพระยาเดชาดิศรรวบรวมโคลงโลกนิติของเก่าซึ่งมีมาตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยามาชำระใหม่ แล้วโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จารึกลงบนแผ่นศิลาตามเสาและกำแพงพระวิหารบริเวณวัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามเพื่อให้ประชาชนทั่วไปได้ศึกษาด้วย ลักษณะคำประพันธ์โคลงโลกนิติแต่งเป็นโคลงสี่สุภาพจำนวน ห้าร้อยเก้าสิบสาม บท แต่นำมาเรียนในบทเรียนนี้เพียง สิบสาม บท ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้โคลงในแต่ละบท พี่ขนมตาลขอทบทวนแผนผังและข้อบังคับของโคลงสี่สุภาพให้น้องๆก่อนนะคะ ข้อบังคับของโคลงสี่สุภาพ หนึ่ง บทหนึ่งมีสี่บาทมีจำนวน สามสิบถึงสามสิบสี่ คำ สอง วรรคหน้าของทุกบาทมีห้าพยางค์ วรรคหลังของบาทที่หนึ่งถึงบาทที่สามมีสองพยางค์ บาทที่สี่มีสี่พยางค์ สาม บาทที่หนึ่งและบาทที่สามวรรคหลังอาจมีคำสร้อยสองคำ สี่ มีตำแหน่งสัมผัสบังคับตามเส้นโยง ห้า บังคับรูปวรรณยุกต์เอกเจ็ดโทสี่ตามตำแหน่งบังคับในแผนผัง
คันโลงโลกนิตนี้ นมนาน มีแต่โบราณกาล เก่าพร้อม เป็นสุภสิทธิสาร สอนจิต กลดังสร้อยสอดคล้อง เวียไว้ ในการ
คำว่าคันโลงแผลงมาจากคำว่าโคลง ส่วนคำว่าสุภสิทธิ์แผลงมาจากคำว่าสุภาษิต ถอดความได้ว่าโคลงโลกนิตินี้มีมาช้านานตั้งแต่สมัยอยุธยาเป็นสุภาษิตสอนใจให้ประพฤติปฏิบัติสืบต่อกันมานานมีคุณค่าแก่การฟังเปรียบได้กับอาภรณ์ โคลงโลกนิติเป็นคำสอนที่ให้ข้อคิดเตือนใจและข้อแนะนำที่เกี่ยวข้องกับพฤติกรรมของคนในสังคมในด้านต่างๆได้แก่สอนให้ทำความดีสอนให้มีความเพียรในการศึกษาหาความรู้ สอนให้รู้จักประมาณตนสอนให้รู้จักพิจารณาคนสอนไม่ให้ทำตามอย่างผู้อื่นสอนให้มีความกตัญญูและสอนให้เป็นคนมีวาจาอ่อนหวานซึ่งในแต่ละด้านจะมีเนื้อหาดังต่อไปนี้ค่ะ โคลงที่สอนให้ทำความดีมีเนื้อความว่า
สนิมเหล็กเกิดแต่เนื้อในตน กินกัดเนื้อเหล็กจน กล่อนครำ บาปเกิดแต่ต้นคน เป็นบาป บาปย่อมทำโทษซ้ำใส่ผู้บาปเอง
ถอดความได้ว่าการที่คนเราจะได้รับผลอย่างไรนั้นย่อมมีสาเหตุมาจากการกระทำของตนทั้งสิ้นทำดีย่อมได้รับผลดีส่วนผู้ที่ทำชั่วผลจากการกระทำย่อมกัดกร่อนใจเปรียบได้กับสนิมที่กัดกร่อนเหล็กให้ผุพัง หมายเหตุคร่ำมาจากคำว่าคร่ำซึ่งเป็นคำโทโทษ สนิมเหล็กหมายถึงส่วนของผิวโลหะที่แปรสภาพไปจากเดิมเนื่องด้วยปฏิกิริยาเคมีเป็นสาเหตุให้เกิดการผุกร่อน โคลงที่สอนให้มีความเพียรในการศึกษาหาความรู้มีเนื้อความว่า
ความรู้ผู้ปราชญ์นั้น นักเรียน ฝนทางเท่าเข็มเพียร ภายหน้า คนเกียรติเกลียดนายเวียน วนจิต กลอุทกในตะกร้า เปี่ยมล้น หรือมี
ถอดความได้ว่า คนฉลาดย่อมรักและหมั่นเพียรใฝ่หาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอเหมือนการฝนทั่งให้เป็นเข็มที่ต้องใช้ความเพียรพยายามมากแต่คนเกียจคร้านไม่ชอบหาความรู้เหมือนการตักน้ำใส่ตะกร้าที่ไม่มีโอกาสเต็ม หมายเหตุฝนทั่งหมายถึงเพียรพยายามสุดความสามารถจนกว่าจะสำเร็จผล โคลงที่สอนให้รู้จักประมาณตนมีเนื้อความว่า
นกน้อยคนน้อยแต่พอตัว รังแต่งจุเมียผัว อยู่ได้ มักใหญ่ย่อมคนวัว ภัยเพิด ทำแต่พอตัวสาย อย่าให้คนยัน
ถอดความได้ว่า นกน้อยย่อมหากินตามกำลังของตน และทำรังแต่พอตัว เหมือนกับคนเราจะทำอะไรก็ต้องทำตามกำลังตน ถ้าทำอะไรเกินตัวอาจทำให้ผู้อื่นเย้ยหยันได้ โคลงที่สอนให้รู้จักพิจารณาคนมีเนื้อความว่า
การบัวบอกลึกตื้นชนละทาน มารยาทส่อสันดาน ชาติเชื้อ โชดฉลาดเพราะคำขาน ควรทราบ ยอมยาเหี่ยวแห้งเรือ บอกร้าย แสลงดิน
ถอดความได้ว่า กิริยามารยาทที่แสดงออกมานั้นแสดงถึงการอบรมเลี้ยงดูในครอบครัวเหมือนกับก้านบัวที่บอกความลึกของแม่น้ำได้ ส่วนคำพูดบอกให้รู้ว่าคนที่พูดนั้นโง่หรือฉลาดเหมือนกับหญ้าที่บอกสภาพของดิน หมายเหตุก้านบัวบอกลึกตื้นหมายถึงก้านบัวที่บอกความลึกตื้นของแม่น้ำเปรียบเทียบกับการบอกกิริยามารยาทของคนเราที่พิจารณาได้จากการอบรมเลี้ยงดูของครอบครัว โคลงที่สอนไม่ให้ทำตามอย่างผู้อื่นมีเนื้อความว่า
เห็นท่านมีอยากเคลิ้ม ใจตาม เราอยากหากใจงาม อย่าคร้าน อุตสาห์พยายาม การกิจ เอาเยี่ยงอย่างเพื่อนบ้านอย่าท้อ ทำกิน
ถอดความได้ว่า เมื่อเห็นผู้อื่นมั่งมีกว่าไม่ควรโลภอยากมีอยากได้ตามอย่างเขาถึงแม้จะจนก็ควรตั้งใจทำมาหากินอย่าเกียจคร้านและไม่ย่อท้อต่อการทำงาน โคลงที่สอนให้มีความกตัญญูมีเนื้อความว่า
คุณแม่นา ดักเพียง พระสุธา คุณบิดรดุจอากาศกว้าง คุณพี่พางสิขรา เมรุมาตร คุณพระอาจารย์อ้างอาจสู้สาคร
ถอดความได้ว่า พระคุณของแม่เปรียบได้กับแผ่นดิน พระคุณของพ่อเปรียบได้กับท้องฟ้า พระคุณของพี่เปรียบได้กับเขาพระสุเมรุ และพระคุณของครูอาจารย์เปรียบได้กับแม่น้ำ ทะเล มหาสมุทร โคลงที่สอนให้เป็นคนมีวาจาอ่อนหวาน มีเนื้อความว่า
อ่อนหวานมานมิตรล้น เหลือหลาย หยาบบ่มีเกลอกลาย เกลื่อนไกล ดุจดวงสสิชาย ดาวดาดประดับนา สุริยะส่องดาราไร เพื่อร้อน แรงแสง
ถอดความได้ว่า คนที่พูดจาอ่อนหวานย่อมมีเพื่อนมากมายเหมือนดวงจันทร์ที่มีดาวมารายล้อม ส่วนคนที่พูดจาหยาบคายย่อมไม่มีใครอยากเข้าใกล้ เหมือนดวงอาทิตย์ที่ส่องแสงร้อนแรงบดบังดวงดาวจนหมดสิ้น ภาพสะท้อนทางสังคมในโคลงโลกนิติจะเป็นคำสอนที่มุ่งให้แนวทางในการดำเนินชีวิตรวมถึงมีคุณค่าทางวรรณศิลป์อีกด้วย เราไปดูวรรณศิลป์ที่ปรากฏในโคลงโลกนิติกันเลยค่ะ หนึ่ง นำธรรมชาติและสิ่งใกล้ตัวมาใช้เป็นความเปรียบ เช่น นำก้านบัวและหญ้ามาเปรียบเทียบกับการบอกกิริยามารยาทของคนเราที่พิจารณาได้จากการอบรมเลี้ยงดูของครอบครัว สอง ใช้คู่เปรียบเทียบตรงข้าม โดยใช้คำที่มีความหมายตรงข้ามกัน คือคำว่ารักกับคำว่าชัง มาเปรียบเทียบทำให้เห็นความหมายที่แตกต่างกันอย่างเด่นชัด เช่น
รักกันอยู่ขอบฟ้า เขาเขียว เสมออยู่หอแห่งเดียว รวมห้อง ชังกันบ่แลเลี้ยว ตาต่อ กันนา เหมือนขอบฟ้า มาป้อง ป่าไม้ มา บัง
สาม ใช้คำที่เข้าใจง่าย ถ้อยคำในโคลงโลกนิติไม่มีศัพท์ยาก ทำให้เข้าใจเนื้อหาคำสอนได้รวดเร็ว สี่ เล่นคำซ้ำต้นบาท ทำให้เกิดความไพเราะและเน้นย้ำความหมาย เช่นคำว่า น้ำ จากโคลงที่มีเนื้อความว่า
น้ำชายใส่ตุ่มตั้งเต็มดี น้ำอบอาอินทรีย์ อย่าพร่อง น้ำปูนใส่เต้ามี อย่าขาด น้ำจิตอย่าให้คอง ขาดน้ำใจใคร
โคลงกระทู้คือ โคลงสี่สุภาพที่มีการตั้งข้อความหรือหัวข้อกระทู้ไว้ข้างหน้าโคลงทั้งสี่บาท แล้วแต่งถ้อยคำต่อไป มีเนื้อความไว้อธิบายหรือขยายความของกระทู้ให้ชัดเจนยิ่งขึ้น ดังเช่น
เพื่อนกินสิ้นทรัพย์แล้ว แนงนี้ หาง่ายหลายหมื่นมี มากได้ เพื่อนตายถ่ายแทนชิงว่าอาจ หายากฝากผีใคร อยากแท้ จักหา
โคลงโลกนิติเป็นคำสอนที่มีคุณค่า ถึงแม้ว่าจะเป็นเรื่องที่แต่งไว้นานแล้ว แต่เนื้อหาคำสอนและคำเปรียบเทียบที่ลึกซึ้งในโคลงโลกนิติก็ยังมีผู้ยกมาเป็นข้อคิดเตือนใจอยู่จนถึงปัจจุบัน น้องๆสามารถนำข้อคิดต่างๆที่ได้จากเรื่องนี้ไปใช้ในชีวิตประจำวัน เพื่อทำให้ตนเป็นคนดีในสังคมได้นะคะแล้วพบกันใหม่ในบทเรียนหน้า สวัสดีค่ะ